มาแล้วนะครับ พร้อมขึ้นเวทีแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ดอกเหมยครับกำลังรับเชิญบนเวทีอยู่นะครับ ชุดสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะครับเบ
เอาลูกไม่ไม่ไม่เอา ไม่ไม่
<laughs> มาแหละว่าใจไร
เพื่อนละเช็คผลงานพร้อมดิ
เออ
เออเพื่อนละเช็คผลงานพร้อมเพื่อนละว่า มามานี่มามา ดังดังปังปังรวยรวย ไป ละ ปล่อยปล่อยคลิปเลยล้านแตก
แม่นเจ้าต้องเฝ้าปล่อยก่อน YouTube บริษัทครอบคลิปเต็มเลย
ว่า ได้ละ
เอาคือ อี ดี เอ็ม เบิร์ดแล้วสิเพลงพี่เหมยเบิร์ดแล้วสิเนี่ย ว้าว
ลงอะไรลงอะไรไปย่อมได้นี่นอนเพื่อนระบาดของใหม่
ม่วนมากม่วนมากเลยครับพี่เหมย
เต้นเห็นฝากพี่น้องดอกเหมยนะครับไปคิดตามที่เพจครับแสนสถานนะครับเมื่อนี้มาร่วมนะครับมาร่วมเฮ็ดคอนเทนต์น้ำกันเพราะร่วมสร้างความสุขบนเวทีพร้อม
สุดยอด
วัยรุ่นคนโสดลำโพงข้างซ้ายลำโพงข้างขวาครับ
มือนครับพาพ่อกันอยู่บ้านดอนกูนะครับ บ้านดอนกู นะครับอำเภอหนองไผ่เอ้ยตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้องครับ
อยู่ไกลบ่
อยู่ใกล้ๆบ้านพ่อเลย
มื้อนี้
เดี๋ยวพาย่างไป
มื้ออื่นหนองไผ่
แมน ไม่บอมืออื่น เรียกก็
เออดอนพุธ
พ่อพ่อไปลืมบ้านเลยบ่เนี่ย
ดอนพุธดอนพุธอย่างเงี้ยสักอย่างนี่ล่ะ
ลืมอีหลีด้วยเนี่ย
แต่แล้วบ่ไปดอกพ่อ
เอา
ค่ะลูก
อีหลาสิครับศรีสะเกษบ่ลูก
อีหลานสิครับศรีสะเกษ
อีกไอีไรกับ ชัยภูมิที่พ่อยกับศรีสะเกษ
อ๋อ
เออ บ้านดอนกู
บ้านบ้านดอนกู
ตำบลหนองไผ่
ตำบลหนองคายอำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
โอเค
อ๋อนึกว่าศรีสะเกษ
ว่าได้ศรีสะเกษดิ
แต่ว่าไปหรอกเด้อ
เอา
ตายคลิปข่อยหัวจะได้สามนาทีได้ยอดแปดนาทีเนาะบัดเดี๋ยวเนาะ
ต้องทาอุ้งอิงพอดีจ้ะ
องอิงคนนี้เป็นเรื่อง
แน่ เบ้ย
วันนี้มาในแบบสาวโคมนะคะตามโคมโคมนะคะ
ถ้าเสียงหายไปก็แสดงว่ามันติดลิขสิทธิ์นะพี่น้องเดี๋ยวผมเปลี่ยนเสียง โยกเบาๆโยกเบาๆให้นาย โอ้ยโอ้ยเบาแล้วนะ
อย่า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 โอ้ยเปิดน้ำสติเอง ไปนะ
ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาเลยครับ คนอีสาน เลือดอีสาน หัวใจของคนเป็นอีสานทำแค่แบ่งปันกัน กับศิลปินอีสานเลือดอีสานคนนี้ครับ ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังต้อนรับเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ลืมไหมลูกลืมไหม
ยังไม่ได้เสาหัวอยู่
พ่อโจเห็นอีหยัง
โอ้ยอุ๋งอิงไม่แม่ลูกไม่ไม่ไม่เอาแม่ไม่อะนะ
โอ้ย
โอ้ยข่อยเมียเนี่ย เออ ฝากพี่น้องนะครับกับภาพยนตร์คายอ้อ กูมาขึ้นแล้วดิ ไป เฮงๆปังๆแล้วฝากพี่น้องครับภาพยนตร์คายอ้อนะครับยี่สิบแปดสิงหาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ดอกเหมยนะครับมารับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ กำลังถ่ายคอนเทนต์กันนะครับฝากพี่น้องนะครับ ช่องแสนสถานนะครับกับช่องดอกเมยสดิ่งบ่มีไผทอ <laughs> เอาเดินทางปลอดภัย ครับ เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนีครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ